สวัสดีครับ อัปเดตในส่วนของแผนน้ำมันประจำวันกันนะครับอ่าจาก Time Frame Day นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ายังคงเป็น downtrend อย่างต่อเนื่องนะ กราฟราคาเนี่ยก็คงยังไม่หลุดเทรนนะครับอ่ายังไม่มา retest ในโซนเทรนนะ และหรือว่ามีการกลับตัวเป็นขาขึ้น ยังไม่เกิดการฟอร์มตัวใดๆนะครับอ่าแล้วก็จากแท่งนะครับก็ปิดสามารถปิดเป็น price action ได้นะครับ จาก Time Frame Day เลยนะครับ แล้วก็อยู่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย แล้วนะครับอืมโดยมีแนวรับสำคัญนะครับ แนวรับสำคัญก็เป็นโซนที่เป็นติด demand เองนะครับอ่า เจ็ดสิบสองจุดสามห้าศูนย์ ครับ และแนวรับถัดไป เจ็ดสิบจุดหนึ่ง นะครับอ่าโดยมันซึ่งเราดูจากฝั่งข้อมูลของกราฟฝั่งซ้ายเนี่ยเนาะอ่าเป็นแนวที่เป็นเหมือนแนวรับไว้อยู่นะครับอ่าและแนวรับสุดท้ายนะครับที่เขาส่งราคาลงไปนะครับ ที่มองไว้นะครับก็ประมาณ หกสิบหกจุดห้าเก้า นั่นเองนะครับอ่าหากเขาจะกลับตัวได้นะครับ ก็ต้องมีการยืนเหนือเทรนนะยืนเหนือเทรนให้ได้นะครับ ปิดเนื้อนะครับอ่าโดยมีแนวที่ต้องยืนเหนือเทรนนะครับ เป็นแนวต้านเนาะก็โซนประมาณ เจ็ดสิบหกจุดสองสองแปด นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบแปดจุดแปดแปด นะครับ และต้านสุดท้ายเลยนะครับ ที่เขาส่งราคาขึ้นไปเป็นปิดเนื้อเนาะอืมประมาณ แปดสิบสองจุดเก้า นะ และที่ขึ้นไปทำไส้ประมาณ แปดสิบสี่จุดสอง นะครับอืมอัปเดตในส่วนของน้ำมันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะจาก Time Frame เนี่ยก็ยังคงเป็นขากดอยู่นะครับอืมขอบคุณครับ